โรงเรียนบ้านปากมั่งห้วยทับช้าง ภายใต้การบริหารงาน โดยนางสาวณฤมล วิเชียรพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบเก้า คน โรงเรียนบ้านปากมั่งห้วยทับช้าง มีการพัฒนารูปแบบการบริหารงานด้านวิชาการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนขนาดเล็ก ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ที่มาและความสำคัญ ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการนิเทศการศึกษา เพื่อให้ผู้รับการนิเทศนำไปใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียน เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการจัดการเรียนการสอน วิธีการดำเนินงาน โดยวัตถุประสงค์ของการนิเทศภายในดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความเข้าใจ ระบบการนิเทศภายใน เน้นกระบวนการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning สอง เพื่อพัฒนาและสร้างความเข้มแข็ง ระบบการนิเทศภายในสถานศึกษา สาม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ด้าน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต แนวทางการดำเนินงาน ซึ่งได้กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง การประชุมก่อนเปิดภาคเรียน สอง มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ สาม มีการสังเกตการสอนในชั้นเรียนตามปฏิทินการนิเทศภายใน สาม ผลการดำเนินงานจากการนิเทศภายในสถานศึกษา ผลปรากฏดังนี้ ด้านผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ดังนี้ ด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการประเมินได้ร้อยละ แปดสิบจุดศูนย์สอง ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการประเมินร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง และสูงกว่าระดับประเทศ สี่ ประโยชน์ที่ได้รับและนำไปประยุกต์ใช้ การนิเทศภายในสถานศึกษา เป็นการส่งเสริมให้ครูสามารถบูรณาการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีเทคนิคการสอนที่หลากหลาย นำเทคโนโลยีและสร้างนวัตกรรม มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมกับผู้เรียนตามนโยบาย Teach Less Learn More ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง และนโยบายเรียนดีมีความสุขของสพท.